Pajero Sport สองพันสิบสี่ แต่งรอบคันนะครับ ในส่วนของคันนี้นะครับทำอะไรไปบ้าง เดี๋ยวพาไปชม บันไดนะครับสี liner ปุ่ม control พวงมาลัย ครอบสวิตช์เปิดปิดด้านใน ชุดนี้เป็นวาระแห่งชาติของรถรุ่นนี้นะครับ Pajero Sport ทุกรุ่นนะครับ ช้าเร็วเดี๋ยวก็เจอนะครับ ปัญหาที่เจอก็บันไดก็เป็นในส่วนของคราบสนิมนะครับ บันไดสนิมกินสนิมกัดนะครับ ครอบสวิตช์เปิดปิด สีหมองถลอกลอกซีด นี่เป็นวาระแห่งชาติอยู่แล้วนะครับ ปุ่ม control พวงมาลัย นี่ก็เหมือนกันนะครับ ตามอายุการใช้งานนะครับ CK การช่างอยุธยา ชิ้นส่วนทั้งหมดนะครับ ชุดนี้นะครับ รับประกันตลอดใช้งานนะครับ เข้ามาสัมผัสดูได้นะครับ ว่าครอบสวิตช์มือเปิดแบบนี้นะครับ โรงงานรับประกัน หนึ่ง ปี สอง ปี สาม ปีก็แล้วแต่นะครับ CK การช่างอยุธยา รับประกันตลอดใช้งาน อะไรรับประกันนะครับ รับประกันด้วยใจนะครับ ชัดเจนนะครับ มีปัญหาเข้ามาติดต่อที่ร้านได้เลยนะครับ ทักเข้ามานะครับ ป้องกันการผิดพลาดลูกค้ามาเสียเที่ยวนะครับ ทักเพจทักไลน์เข้ามานะครับ ลูกนัดลูกค้าไว้ยังไงก็เตรียมของเตรียมงานไว้ให้นะครับ ป้องกันลูกค้าผิดพลาดนะครับ เสียเวลาในการเดินทางนะครับ ทั้งหมดนะครับ ชิ้นส่วนบันไดครอบสวิตช์เปิดปิดปุ่ม control ชุดนี้นะครับ มีของแท้นะครับ ย้ำนะครับ แท้นะครับ พร้อมติดตั้งนะครับ ถามว่าที่ร้านแท้ไหมนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ลูกค้าเจอนะครับ ที่ทางร้านเจอนะครับ ไม่ใช่ลูกค้าเจอนะครับ ทางร้านเจอนะครับ ของก๊อปนะครับ ของไม่แท้นี่ครับ จะมาจากของรถลูกค้านะครับ ลูกค้าแต่ละคนนี่ก็ไม่เหมือนกันนะครับ จับตรงนู้นตรงนี้มานะครับ ที่ร้านลงของแท้ทุกชิ้นนะครับ วันไหนใช้ไปนะครับ ไม่แท้ขึ้นมานะครับ ขึ้นเบอร์โทรนามบัตรนะครับ หน้าจอก็ขึ้นไว้ให้นะครับ CK การช่างอยุธยานะครับ ใช้ไปวันไหนไม่แท้ขึ้นมานะครับ ประจานได้เลยนะครับ CK การช่างอยุธยานะครับ ชัดเจนนะครับ ตอบโจทย์ทุกปัญหาคาเดียวจบนะครับ ตัวนี้เป็นในส่วนของบันไดสี liner นะครับ แข็งนะครับ เพิ่มการยึดเกาะนะครับ ป้องกันสนิมนะครับ ยิ่งยิ่งขึ้นนะครับ ชิ้นส่วนงานภายใน เข้ามาสัมผัสดูนะครับ ทำไมถึงกล้าการันตีรับประกันตลาดใช้งานนะครับ CK การช่างอยุธยา เราไม่ขายอาชีพด้วยความมักง่าย ต้นทุนเท่าไหร่ไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้นะครับ CK การช่างอยุธยา ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เผื่อบางครั้งบางทีเป็นรถที่ท่านใช้อยู่ สวัสดีครับ